Doomsday Girlfriend ฉันมีแฟนสาวในวันสิ้นโลกตอนที่ 19 แปลโดยเพจ แปลไปอ่านไป ก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจเขาด้วยล่ะ ถ้าอยากจะอ่านก่อนอะนะ แล้วที่สำคัญเลยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ เราก็ไปเริ่มรับชมรับฟังคลิปกันเลยนะครับ
เอ้ยพี่หู มีเหยื่อชั้นดีมาแนะนำครับ ผมเห็นมันแลกเงินอิเล็กทรอนิกส์มาเกือบ400เลยแล้วนะ <laughs> ไม่จะโม้
จำนวนขนาดนั้นไม่ใช่น้อยๆเลยนะ
เดี๋ยว แถมสิ่งที่พวกมันเอามาแลกอะ จะไปผักสดด้วยสัตว์และไข่อีกด้วยนะครับไม่อยากจะโม้อีกแล้ว
เนื้อหมูอย่างนั้นเหรอ แกแน่ใจนะ
แน่นอน 100% เลยครับ
เฮ้ นั่นมันของหายากเลยนะน่ะ พวกมันมากันกี่คน มีกี่คนล่ะ ฮะ
พวกมันมีแค่3คนเท่านั้นมีผู้ชาย1ผู้หญิง2ตอนนี้พวกมันกำลังซื้อของอยู่ในตลาดอยู่ครับเฮ้ย
<laughs> มึงเสร็จกูแน่ บอกคนของเราให้ไปดักรอพวกมันระหว่างทางไปชานเมืองเขตตะวันตกซะ ได้เลยครับ ฉันต้องรู้ให้ได้ว่าพวกมันไปเอาของล้ำค่าพวกนั้นมาจากที่ไหน เพราะกูจะไปขโมยมั่ง <laughs> เราได้เจอกันแน่แน่ <laughs> ชั่วจริงๆ นี่ นายแน่ใจเหรอว่าต้องการไปซื้อของที่ตลาดน่ะ แน่นอนสิ ที่นั่นจะต้องมีของที่พวกเราอยากได้แน่ โอเค ถ้างั้นเราแยกกันไปซื้อของที่ต้องการเถอะนะ
เอ้ยนั่นมัน AK นี่วะไม่
จะเอาอะไรดี ลูกซองดีไหม
ดูว่าจะเอาไรเฟิลดี
ว่าจะเอาอะไรดี
ไม่ดีกว่า
ยินดีต้อนรับ นี่คือระบบตอบคำถามและให้คำปรึกษาอัตโนมัติ ซึ่งจะคอยรับใช้ผู้ที่ต้องการ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตลาดการซื้อขายของทางลินเจียง